สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาใส่โค้ด มดจีเบรุนะครับผมที่แอดมินเขาได้แจกนะครับ เงื่อนไขของการใส่โค้ดนี้ได้คือต้องแรงระดับ S นะครับผม เดี๋ยวเราจะลงให้ดูเดี๋ยวตอนนี้ลองใส่ให้ดูเลยนะครับผม ถ้าใครแรงระดับ S แล้วสามารถใส่ตามได้เลยนะครับ นี่ครับผม แล้วก็กดส่งปุ๊บ อ่าเราได้แล้วครับผม เป็นเบลูจีเดี๋ยวเราติดตั้งมาเลย อ่าแต่ขนาดตัวคือจะเล็ก กว่าตัวที่เราได้จากการ เอ เอฟ เค หรือว่าจากการตี เบลูนะครับผม เดี๋ยวเรา ไปฟาร์มสักแป๊บหนึ่ง เอ๊ะเฮ้ย มีสัญลักษณ์ใหม่เกิดขึ้นเนาะ ไม่เคยเห็นสัญลักษณ์นี้แสดงว่าเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนไป อ๋อมีการอัปเดตสัญลักษณ์ใหม่เข้ามา คือแบบคล้ายๆหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์ได้ อืม โอเคครับมีการอัปเดตเข้ามา อ่ะเดี๋ยวไปนี่ก่อน ใครจะลงแรงนะครับผม ให้มา ที่ตึกนี้ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับเพื่อบางคนไม่เห็น คือใกล้กับจุดเกิดครับจุดเกิดของเกาะแรก อ่าตรงนี้ ก็ให้ตรงไปเลยครับ ต้องแรง S เท่านั้นนะครับถึงใส่โค้ดนี้ได้ เราเข้าไปในลิฟต์เลยครับผม แล้วก็มาห้องนี้เดี๋ยวจะลองลงให้ตาหนึ่งครับลงดู ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าแต่ที่รู้คือ แนะนำนะครับว่าใครจะลงแรงนี้ต้องมีของสิ่งนี้ครับเพราะว่ามันเยอะ มันเยอะแล้วมันนานนะครับ ตอนนี้มีเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่ คล้ายๆเป็นน้ำยานะ อ่านี่ครับตีอัตโนมัติ แนะนำเลยครับ จำเป็นมากในการลงแรง หรือใครจะถนัดกดเองก็ได้คือ ที่แนะนำเพราะว่าหนึ่ง เดินผ่านมอนมันก็ตีมอนให้เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่า นี่ครับเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าน่าจะไหวนะดู อืมดูทรงแล้วไม่น่าจะไหวเพราะว่า ใช้เวลาการตีตัวนึงถ้าตีนานอย่างนี้แปลว่า น่าจะไม่ผ่าน ให้เวลาอยู่ที่เก้านาทีหรือสิบนาทีอ่ะ อ่าอันนี้คือไม่ผ่านแล้ว เพราะว่าเราใช้เวลานาน คือดันมันเยอะมากๆนะครับ ลงตั้งเก้านาที คือเราดูที่ไหวครับตอนนี้เรามีมดจีทั้งหมด สองตัว ต้องไปทำให้พลังเพิ่มขึ้น โอเคเดี๋ยว เราออกก่อนเพราะว่าไม่ไหว อ่า แนะนำนะครับ แพทนี้มาพวกเงาเราสู้พวกอาวุธที่เราใช้ไม่ได้เลยครับ แนะนำว่า ถ้าอยากอาวุธดีๆเราต้องฟาร์มครับ ฟาร์มแล้วไปเอาอาวุธเกาะท้ายก็ได้ เอาให้มัน เอช พี ไอ้ damage มันค่อนข้างสูง ตอนนี้ ยี่สิบหก billion เองครับ น้อยมาก แล้วก็การตีบวกก็คือทำให้ damage อาวุธเราเยอะมากขึ้น อันนี้ อ่า เนี่ย ให้ตีติดเป็นในตัวนี้ครับ ลูกศรขึ้นแล้วก็ระดับสูงๆหน่อย ใช้ผงในการตี ตอนนี้มีผงอยู่เท่านี้ครับ ได้จากการ เอฟ เค ได้จากการลงดันนะครับ แล้วก็ตัวทองได้จากการลงดัน อ่า ก็คือการฟาร์มมดจีนี่ถือว่าเป็นเรื่องง่ายนะครับ มดจี ให้ไปฟาร์มเกาะที่เลเวลสูงๆ ดูตามดัชนีแล้วก็เอาที่เราไหวดีกว่า ถ้าตอนนี้แบบมัน มันน่าจะไปตรงนี้น่าจะไหว เดี๋ยวลองไปดูกัน ได้ไหมเกาะโจโจ้นะ เพราะเกาะโจโจ้จะมีคนมาฟาร์มเยอะ ถ้า damage ถึงเราก็ได้ ได้ตัวมาด้วยนะ เดี๋ยวต้องลองดูกัน เพราะมีคนไปปล่อยเอไอปล่อยฟาร์มกันค่อนข้างเยอะเลยล่ะ เพราะว่ามันได้ไอเปดีเขียวเยอะครับ การเกิดของเกาะมดก็เวลามันเกิดทุกหนึ่งชั่วโมง ถ้าเกาะเกิดปุ๊บ มันจะขึ้นรูปมดที่เกาะนะครับ นี่คือเกาะมด ก็ตอนนี้มดยังไม่เกิด ก็มี dungeon เกิด dungeon ก็ประกาศ ถ้าเราไม่รู้ก็ต้องเข้ากลุ่มแอดมินครับ เขาจะประกาศไว้ อ่า อ๋อเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่คนนิยมมาค่อนข้างเยอะเลยครับ อ๋อ อันนี้ไม่ได้เปิดตี auto ไว้นี่นะ อ๋อตี auto แต่มันทำไมไม่ตี มันไปตีโน่น อ๋อ โอเค มันตีโน่น คืออย่างนี้ถือว่ายังไม่ ยังไม่ไหวอะ ระดับนี้ตี ตีไปใช้เวลานานนะ แต่เลเวลที่ได้มาคุ้มนะครับ เพิ่งเลเวลสองเอง เดี๋ยวเราตีสักแป๊บเดียวพอ เพราะว่า อ่า ตีตัวนี้แทนแล้วกัน เพราะว่าตัวนั้นไม่ไหว ตัวนั้นแบบไม่ไหว จิ้งหรีดป่าป่าปรากฏนี่ก็คือ เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ เหมือนคลิปที่แล้วพาดู เดี๋ยวลองไปหาดูก็ได้ เพื่อแบบมา มา จากคลิปที่แล้วเราหาไม่เจอ รอบนี้เราจะหาให้ดู ก็มีคนก็หาเหมือนกันแหละ คนที่ไม่มีเขาต้องการหา ซึ่งใครเจอก่อนก็เป็นคนเก็บไปนะ มันจะเกิดแค่หนึ่งตัว ทุกครั้งที่มันประกาศ หนึ่งตัวเท่านั้น มีโอกาสเก็บได้กับไม่ได้นะครับ เก็บมาอาจจะไม่ได้ เก็บมาอาจจะได้ก็โชคดีไป ยิ่งเป็น เอ่อ พาหนะที่แบบว่าสูงๆหน่อยมันก็เก็บยาก อย่างมังกรเนี่ย เก็บยาก แต่มังกรที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นโค้ดนะครับ เป็นโค้ด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมดหรือยัง เพราะว่า เราใส่ไปแล้ว ครับ มองดูครับ แล้วก็วิธีหาง่ายๆก็คือปิดหมอกนะ ดูเดี๋ยวลองเปิดหมอกให้ดูนะครับ พอเปิดหมอกปุ๊บเราแทบจะมองไม่เห็นเกาะนะ มันจะจางๆ เพราะฉะนั้นปิดเกาะ ปิดหมอกไป อ่า ตอนนี้ยังไม่มีใครได้นะครับ เขาวิ่งวนไปอย่างนี้ ก็ดูตามเกาะเล็กๆน้อยๆก็ไปดู มันมีโอกาสที่ทำให้เราเจอ ถ้ามีคนเก็บแล้วก็จะมีขึ้นชื่อ บอกว่าคนนี้ได้เก็บไปแล้วนะ ได้ไม่ได้ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ พอเก็บไม่ได้ก็เท่ากับหายเหมือนกัน เก็บได้ก็หาย อ่า หาวนไม่เจอ ส่วนใหญ่ก็วนรอบเนี่ยครับ มัน มันบอกไม่ได้ว่าเกิดตรงไหน เขาใช้เทคนิคการวนหา ก็มีคนน่าจะมีคนวนอยู่ ถ้าเราตามหลังเขา เขาก็น่าจะเจอก่อน อาจจะไปออกเกาะ นู่นเกาะนี้นะ เดี๋ยวหาก่อน นี่อ่ะเจอแล้ว อ่า ดวงดีด้วย เราเจอเป็นทางด้านมังกรนะ ไม่รู้ตัวดีเราเก็บไปหรือเปล่า เดี๋ยวเช็คก่อนนะ บินน่าเก็บไปแล้ว ลองเก็บไปดูแล้วกัน เผื่อได้อีกตัว ปึ๊บ อ๋อมีแล้ว ถ้าไม่มีก็คือ มันก็จะขึ้นชื่อ ถ้ามีแล้วก็คือเนี่ย ตามหาอย่างนี้ หาค่อนข้างหลายเกาะ ยิ่งเกาะเยอะๆเราก็ยิ่งหายาก อันนี้มีตัวแล้วก็เลยไม่ได้ละ โอเค การลงแรงก็พูดถึงเท่านี้ครับ ใครที่อยากได้ไม่รู้ว่าโค้ดจะหมดวันไหน ส่วนตอนนี้คูณสองหมดแล้วนะครับ ก็ ก็เปลี่ยนจากการ เอ เอฟ เค ไปฟาร์มเบลีก็ได้ เพราะเราก็ได้มดจีมากัน ก็พอพอลุยกับมดได้ครับ ตอนนี้พลังแต่ละคนแบบสูงมากครับ หนึ่ง คิว เอ ไปแล้ว การเจอมดก็อาจจะไม่ไหวแล้ว ต้องมีเซิร์ฟวีครับ แนะนำเซิร์ฟวีแล้วให้เพื่อนตีที่ตีไหวเป็นหนึ่งคน จะมีโอกาสได้มดมากกว่า เพราะว่าหลายคนมีพลังเยอะพอเจอมดเบลูปุ๊บก็ตีแค่สองสามทีก็หายแล้ว ถ้าอย่างผู้เล่นใหม่ก็ไม่ทันอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาพูดถึงการทำมดเด็ดๆนะครับ โอเค ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ